ป้าโทเหลียวมาเบิ่งกล้องมันบ่ได้เห็นหยังเลยมิงเอ้ยโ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 อ้ย
โอ้ยตื่น
มันกัดป่า ป้าทุกคนคือมันเป็นตาย่านแท้ มีงนกัดปลาคอเมื่อกี้นี่
ไม่รู้
เออ เอาออกรถปลาคอค่ะเสือกค่ะนี่ปลาคอมีพิษเลยค่ะ
โอ้ยไม่ก็ไม่ดอก
ปลา อ้าว หมูตื่น อ้าว หมูบลินน้ำเพิ่นมีอองหลังคือเต่า
อีอย่างรอบเมื่อก่อนไปติดรถ
ปกติจะได้มือละจากโลเก็บหอยนะ โอ้ยอดผักบงงามอ่ะดิ เต็ม มีจักอันไหม มีจักอัน
ป้าอยู่ลุม
เออ
ไม่ขัดมันไปเสา
เพิ่นเด รอบเฮามีลายด่างเนาะทุกคนยังอีกแบบ3 4 5 6 7 8 9 10อันเลยพุ่นแหละ เดี๋ยวเฮาสิมายามเบิ่งว่าตัวนี้มันสิมีกุ้งปลาปูหอยหรือว่ามีหยังแหน่ บ่ว่า ตัวนี้ก็มีแต่กุ้งนี่ทุกคนหมานกุ้งได้กินก้อยกุ้งแล้วมื้อนี้ ใช่ ได้น้อยนะนี่สงสัยมีคนมาลักก่อนละ หรือว่าเฮามาลักของเขาวะ <laughs> โอ้ ถืกบ่นี่ ถืกนะ หอยก็มีแต่หน่วยใหญ่ๆเนาะ เฮามาก็เก็บเอาทั้งปูทั้งหอยทั้งกุ้งเอาทุกอย่างเนาะ นี่ โอ้ย ป๊าดโต นี่ข่อยเก็บได้เป็นกระสอบแล้วนี่ ข่อยเก็บเองเบิดเลยเด้นี่ ป๊าดโต สุดยอด พอแล้วมั้ง
อันนี้จะเป็นโต้ง
มีแต่กุ้ง อันนี้มันก็สิแล้ว กุ้งหลายอยู่เด้นี่ เบิดแล้วบ่ ยังน้อยหนึ่ง มันบ่ลงเบิดนี่ปะบ่
ปะโลด
แล้วเฮาก็สิใส่คืนเนาะทุกคน ใส่คืนไว้ มื้ออื่นก็มายามใหม่ นี่ เต็ม ก็เลิกเติบเนาะทุกคน ดຽວเฮาสิขึ้นเมือเทิงๆ แล้วก็ไปหาเก็บหอยซะก่อน เพราะว่าคันเฮาอยู่น้ำเลิกโดนหลาย เดี๋ยวมันสิมีปิง จักหน่อยปิงมาจับขึ้นเมือพัดหายใจบ่ออก ซักแงกๆ ล้มปึ้งเลย
มีจักดอก
<laughs> โอ้
เจ้าซะ
<laughs> เจ้าซะ อย่าดอก นี่ หักแม่นหยังมันแหละ อันนี้ข้อยเห็น
อันนี้ในข้าวปุ้น ดอกมัน เอาไปกินกับ
<laughs> เอาไปกินกับข้าวปุ้น เมื่อวานนี่ข้อยก็กิน
เอาไปกินกับข้าวปุ้นน้ำปลาแดก
เออ <laughs> ดຽວຊິຂຶ້ນໜ້າ คนปิดหน้าให้เบิ่งเนาะ บัดอยู่ท้ายคลิป แน่นอนว่าตื่นตกใจ ในความหยังมี
ในความสวย
ปัดโต โอ้ เพิ่นเก็บหอยหรือเก็บผักนี่
เก็บหอย
น้ำกับเลิกเติบเนาะ อันนั้นกับผู้บ่าวเก็บหอยเนาะ มานำเฮานี่แหละ เฮาพามาว่าซั่น <laughs> เพิ่นได้หลายแล้วเพิ่นเอิ้นไปเอาทางนั้น บ่าวโอ๊ต คือสิบ่ได้กินข้าวกินน้ำแล้วเนาะ เพิ่นชื่อโอ๊ตเด้ <laughs> นี่มิง โอ้ ลุยเป็นลุย เราได้เป็นกระสอบแล้วเนาะ
โอ้ มี
ป๊าด งูสมาตัวใหญ่แท้ โย่ งูหรือเอี่ยน
งู งูสองหัวสองหางนั่นแหละ
งูสองหัว สอง เออ แม่นแหละ มันมีพิษมิง ข่อยจื่อได้อยู่ เขาจะเว้านะ อย่าปล่อยลงน้ำดูค่ะ ลงพี้ พี้ พี้
หา บัดเขาว่าบางคนคือว่ามันบ่ได้มีพิษได้ล่ะ
บ้า
เห็นคนไทย
บ่แม่น มันบ่มีพิษฮ้ายแฮงแท้ ข่อยได้ยินเอื้อยข่อยเว้า ถ้าเบิ่งเนาะทุกคน ว่ามันสิออกไปหรือยัง
แจ้งก็บ่ออก คันบ่เคาะ
เด้ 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 มิงอย่าไปจับเด้อ เจ้านะมันสิพลอดออกไป เย้
กะยา
ป๊าดโต ท้อง
อ้าว ลงซับ
บ่ได้แนมเบิ่งกล้องเลยว่ามันถืกหรือบ่ถืก มีแต่แนมเบิ่งงูอย่างเดียว
หาไม้มาเขี่ย อ้า ผีกุ้ง
อย่าเพิ่งเอาลงมิง เอางูออกก่อน
บ่
ป๊าโธ่ เหลียวมาเบิ่งกล้อง มันบ่ได้เห็นหยังเลยมิงเอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้ย ตื่น
มันกัดปลา ป๊า ทุกคน คือมันเป็นตาย้านแท้ มิงมันกัดปลาค่อเมื่อกี้นี่
แม่นบ่
เออ เอาออกโลดปลาค่อหาเสือข่อยนี่ ปลาค่อมีพิษเลยค่ะ
โอ้ย ไม้ก็ไม้ดอก
ปลา ไผฮู้ว่ามันมีพิษหรือบ่มีพิษก็คอมเมนต์บอกดาวหน่อยเด้อทุกคน อันนี้ก็ มือปราบ มือปราบ คือบ่เงี่ยงลงว่ะมิง มิง คือบ่เงี่ยงลง มันจะเอาออกง่าย
กุ้งมันก็เต้นนี่แล้ววะ
กูสิไปไสน้อบัดนี้ ข้อยได้ยินเอื้อยข้อยเว้าดอก มันเว้าว่างูเป็นก้านๆ แล้วก็สองหัวนี่ค่ะมีพิษนะ <laughs> มันอยากซึมเศร้าบ่ว่ามิง มันซ่าๆ ซึมๆ งูนี่นะ
อยู่
เอาเลย
อยู่
มันบ่ออกเนาะ
บ่เป็นอะไรนี่
ล่าสุดเว้ากับงูเข้าใจแล้ว โตเป็นอะไรวะซั่น หรือว่าเฮาสิสละกุ้ง
ออกหมดแล้ว
คีบบ่มิง คีบบ่ เอามาอีกอันหนึ่งคีบออกหั้นนะ
มันบ่
ก่อนสิกลับขึ้นเมือเฮากะเก็บเอาผักบุ้งงามๆ นี่เมือกินกับต้มหมี่เนาะ <laughs> มากินกับต้มหมี่กับตำนั่นนี่ได้กินใส่เบิดแหละ สะออนมันงามๆ เนาะทุกคน ใครสนใจอยากซื้อก็สิเก็บมาขายเด้อ มันเบิดแล้วแม่
ปูทางปู